จากเรื่องของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมในสหรัฐนะครับเรามาดูเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะครับที่บ้านเรากันบ้างนั่นก็คือยานยนต์ไฟฟ้าที่ตอนนี้เนี่ยที่จีนเองเจอปัญหาเยอะนั่นก็คือ NETA นั่นเองครับเพราะว่าขาดสภาพคล่องแน่นอนส่งผลกระทบนะครับต่อคนที่เขาซื้อรถไปแล้วจะกระทบขนาดไหนนะครับติดตามได้ในช่วง Business Insight ครับ หลายปีที่ผ่านมาอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับรถยนต์ไฟฟ้าคันเล็กๆก็ชื่อว่า NETA นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้เนี่ยนะครับบริษัทแม่ที่จีนเองเจอปัญหาสภาพคล่องส่งผลกระทบนะครับให้การดำเนินธุรกิจในบ้านเราก็ถือว่า มีความท้าทายพอสมควรทีเดียวทีนี้ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า NETA ครับได้มีการยื่นหนังสือร้องเรียนต่อสภาผู้บริโภคหลังจากเจอปัญหาระยะยาวครับไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนป้ายขาวไม่ได้การขาดอะไหล่ซ่อมบำรุงศูนย์บริการก็ทยอยปิดตัวหรือว่าปฏิเสธที่จะรับเคลมด้วยในขณะที่สภาผู้บริโภคเองนะครับในการเจรจาแล้วก็มีการขู่ฟ้องถ้าเกิดว่าบริษัทนั้นไม่แสดงความรับผิดชอบด้วย 9 มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้ครับกลุ่มผู้ใช้รถไฟฟ้ายี่ห้อ NETA นะครับก็ได้รับความเดือดร้อนจากการใช้รถของตัวเองเนี่ยเข้าไปยื่นนะครับหนังสือต่อสภาองค์กรผู้บริโภคขอความช่วยเหลือในที่เจอปัญหานะครับโดยเฉพาะยิ่งเลยเรื่องของอะไหล่บางทีจดทะเบียนก็ไม่ได้อะไหล่ก็ไม่เพียงพอในการที่จะซ่อมศูนย์บริการบางทีก็ปิดตัวไปโดยไม่แจ้งล่วงหน้าตัวแทนผู้ประสานงานผู้เสียหายนะครับคือคุณธนพันธ์คงเจริญบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับมีรถยนต์ NETA ในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า 25,000 คันปัญหาเริ่มต้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเมื่อบริษัทแม่ในจีนเจอปัญหาสภาพคล่องนำไปสู่การขาดการส่งอะไหล่แล้วก็บริการหลังการขายก็หยุดชะงักลง ผู้บริโภคจำนวนมากที่ออกรถไปแล้วก็ไม่สามารถจดทะเบียนป้ายขาวได้นะครับบางคนรถเสียไม่มีชิ้นส่วนศูนย์บริการก็ปิดตัวไปต้องหันไปซ่อมที่อู่นอกเสี่ยงต่อการหมดประกันอีกคุณธนพันธ์บอกว่า ศูนย์บริการที่ยังเปิดอยู่ก็เริ่มปฏิเสธการเคลมนะครับของลูกค้าที่ไม่ได้ซื้อรถยนต์กับศูนย์ของตัวเองอีกคุณจักรชัยเงาศรีเป็นแกนนำกลุ่มผู้เสียหายครับบอกว่าต้องการให้สภาผู้บริโภคเป็นตัวกลางในการเจรจากับตัวบริษัทแม่คือ NETA ออโต้ประเทศไทยเรียกร้องให้มีการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมนะครับในกรอบเวลาชัดเจนมีข้อเสนอทั้งหมด7ข้อดังต่อไปนี้ครับ1เลยแก้ไขปัญหา after sale ครับและการขาดอะไหล่ใน1เดือน2จัดการเรื่องการจดทะเบียนป้ายขาวให้เสร็จภายในเดือนนี้มิถุนายนนะครับ3ครับส่งมอบบริการเสริมตามสัญญาเช่นการติดตั้งนะครับเครื่องชาร์จที่ติดผนังนะครับก็คือ wall charger และคู่มือการใช้งาน4มาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากปัญหาอะไหล่กับการจดทะเบียน5ครับจัดการศูนย์บริการที่ปิดตัวไปแล้วโดยเฉพาะในเขตต่างจังหวัด6ครับทำสัญญารับประกันเคลมใน1เดือน7ครับถ้าบริษัทหยุดดำเนินกิจการในประเทศไทยขอให้รับซื้อรถคืนพร้อมชดเชยค่าเสียหายอีกด้วยนะครับเฟิร์นครับ
นอกเหนือจากนี้นะคะคุณโสภณ หนูรัตน์ค่ะหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองสิทธิสภาผู้บริโภคออกมาเปิดเผยด้วยนะคะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ใช้งานนะคะแล้วประมาณสัก 69 รายด้วยกันค่ะซึ่งจากนี้เขาก็จะนัดคุยกับทางบริษัท NETA Auto Thailand นะคะรวมถึงผู้จัดจำหน่ายภายในสัปดาห์นี้นอกพร้อมกันนี้สภาผู้บริโภคก็เตรียมประสานงานกับสถานทูตจีนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือแนวทางทางกฎหมายแต่ว่าถ้าบริษัทไม่แสดงความร่วมมือนะคะอาจมีการฟ้องร้องในนามผู้บริโภคตามกฎหมายต่อไป ขณะที่คุณจินนะแย้มอ่วมนะคะทนายความจากทางสภาบอกว่าการทำธุรกิจในประเทศไทยต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคด้วยไม่ใช่คำนึงถึงเพียงแค่ผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่อุตสาหกรรม EV ในจีนมีการล้มละลายจำนวนมากหากบริษัท NETA ไม่มีความชัดเจนในการแก้ปัญหาย่อมกระทบต่อความเชื่อมั่นในตลาด EV ของไทยโดยรวมด้วยขณะที่ทางคุณอิทบูลอ้นวงศานะคะรักษาการเลขาธิการสำนักงานสภาผู้บริโภคบอกว่าปัญหานี้สะท้อนถึงความเปราะบางของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราและเร่งผลักดันร่างกฎหมายที่ชื่อว่า Lemon Law นะคะ Lemon Law เนี่ยจะมาช่วยผู้บริโภคให้เคลมหรือว่าคืนสินค้าชำรุดได้ตามกฎหมายแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการผลักดันยังไม่ได้แล้วเสร็จกฎหมายนี้ถ้าสามารถที่จะบังคับใช้ได้ก็จะช่วยเพิ่มมาตรฐานการบริการหลังการขายและสร้างความเชื่อมั่นในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะทีนี้สำหรับใครที่ฟังข่าวนี้อยู่นะคะหรือว่ามีคนรู้จักนะคะที่เขาได้รับผลกระทบนะคะจากทาง NETA เองนะคะผู้บริโภคก็สามารถที่จะร้องเรียนปรึกษาได้นะคะที่สภาผู้บริโภคเว็บไซต์ www.tcc.or.th นะคะหรือว่าโทรไปที่สายด่วนก็ได้ 1502 ทุกช่องทางของสภาผู้บริโภคก็พร้อมที่จะดูแลผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบจากทาง NETA ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ